ชาวเน็ตแห่เตือนอ้วนรังสิตอย่าทำแบบนี้กับน้องโรฮาไม่ดีต่อเด็ก ยกครอบครัวกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยกันสักพักแล้วสำหรับครอบครัวของหนุ่มอ้วนรังสิต ศิรานานนท์ที่ก่อนหน้านี้ได้บินเดี่ยวฝ่าโควิดไปอยู่เกาหลีใต้นานถึงสามเดือนเพื่อดูแลภรรยาสาวปัคฮยอนซอนและลูกชายน้องโรฮา และหลังจากที่กักตัวครบก็กลับไปอยู่บ้านปกติพร้อมอัปเดตเรื่องราวรายวันให้พี่ๆแฟนคลับได้ติดตามกันตลอดแต่ล่าสุดกลับมีประเด็นดราม่าเมื่อหนุ่มอ้วนเผยแพร่คลิปถือเงินพร้อมหยิบยื่นให้น้องโรฮาบนเตียงนอนไปซื้อนมและแพมเพิร์สพร้อมระบุว่านี่มันลูกออมม่าชัดๆเห็นเงินแล้วตาโตออมม่าสอนมาดีจริงๆขณะที่แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์เตือนกันว่าทำไมเอาธนบัตรมาบนที่นอนครับสกปรกคุณพ่อเงินนะอาจจะมีเชื้อได้นะแบงค์สกปรกจะตายผ่านมือคนมาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนเอามานับบนที่นอนใกล้ๆลูกระวังหน่อยค่ะคุณอ้วนช่วงนี้โควิดติดมากับแบงค์ได้นะคะระวังน้องไว้ก็ดีนะคะ safe safe ดีกว่า